สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Lifestyle by ภูชิตวันนี้อยากจะนำพามาเที่ยวที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับและนี่คือภารกิจส่วนหนึ่งของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีครับ2 วันที่ผ่านมานี่นะครับเราได้มีโอกาสมาสัมมนาจรที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ครับโดยเฉพาะคณะกรรมการบริหารสภาอุตสาหกรรมคณะที่ปรึกษา แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆนะครับมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวเรื่องของการผลักดันภารกิจ เพื่อผลักสู่สังคมที่เป็นความยั่งยืนให้ความสุขครับและนี่คือภาระส่วนหนึ่งนะครับที่เราต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันนี้เราจะต้องร่วมกันสร้างภาคีเครือข่าย ทุกอนูของการพัฒนาทุนมนุษย์เนี่ยนะครับจะต้องมีทุกคนร่วมกันดำเนินการรังสรรค์ผลงานที่เกิดขึ้น สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผลักดันกิจกรรมต่างๆหลากหลายครับแล้ววันนี้ครับเป็นวันที่เราเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันในประชาคมอาเซียน หรือประชาคมสากลครับอย่างน้อยคือต้องมีเรื่องของการบูรณาการด้านความรู้ความคิดประสบการณ์โดยเฉพาะว่าในเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ครับนี่คือองค์ประกอบส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้รู้นะฮะว่าสังคมไทยนั้นจะต้องมีการเชื่อมต่อภาคีเครือข่าย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นเสาหลักส่วนหนึ่งของสังคมในสากลครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับเรายังมีสภาหอการค้า สภาคมธนาคารไทยครับเป็นส่วนผลักดัน3เสาหลักสำหรับประเทศไทยของเราครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ภารกิจต่างๆที่คณะกรรมการบริหารสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีได้รังสรรค์ผลงานที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับท่านมนัสผลผู้สมบูรณ์ครับให้เกียรติมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์แล้วก็เข้าร่วมประชุมนะครับยังไม่พอครับท่านประธานณรงค์ฤทธิ์พานิชชีวะซึ่งถือว่าเป็นประธานหนุ่มที่เก่งและแกร่งสำหรับยุคนี้ ซึ่งถือว่าเป็นยุค 2012 และสามารถก้าวกระโดดเข้าไปสู่ AEC ในไม่ถึงอีกประมาณ 2 ปีกว่าๆครับคณะกรรมการบริหารที่มีความหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นท่านสนั่นอ้นประดิษฐ์ครับซึ่งถือว่าเป็นรองประธานที่มีคุณภาพอย่างสูงยิ่งนะครับยังไม่พอครับยังมีอีกหลากหลายครับท่านเลขาธิการยุทธนะครับมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์แล้วก็เชื่อมต่อภาคีความคิดต่างๆ ที่อยากจะทำภารกิจต่างๆ ให้เกิดขึ้นแล้วสร้างความพร้อมโดยเฉพาะจังหวัดปทุมธานีครับยังมีท่านเลขาธิการนะครับมีเหรัญยิกมีคณะกรรมการต่างๆหลากหลายที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับตรงนี้เป็นความหลากหลายสำหรับสังคมของจังหวัดปทุมธานีครับเมื่อวานนี้ท่านสยามเกียรติสมุทรก็มาร่วมด้วยนะครับยังมีอีกหลายท่านครับที่มาแบ่งปันความรู้โดยเฉพาะพี่วัชรีครับคณะกรรมการเหรัญยิกด้วยนะครับ อีกหลากหลายครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนามครับอาจารย์ปรีติเมื่อวานก็มาครับสิ่งเหล่านี้ครับที่เราถือนะครับว่าการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์แล้วเราสามารถเชื่อมต่อภาคีเครือข่าย เมื่อวานนี้การสัมมนาจรที่เกิดขึ้นหัวหินประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับเรานำครอบครัวมาผลักดันแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็อย่างน้อยคือสร้างสังคมที่เกิดขึ้น ก็คือสังคมเยาวชน ครอบครัว สังคมที่จะสามารถนำไปสู่สังคมระดับประเทศครับนี่คือการแข่งขันในกระบวนการของวิถีแห่งการบริหารจัดการรูปแบบของความเป็นไทยครับส่วนหนึ่งครับที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีผลักดันให้เกิดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ครับต้องกล่าวขอบคุณนะฮะคณะกรรมการบริหารสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีทุกท่านครับแล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครเป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีครับผมอยากจะเรียนเชิญเข้ามาร่วมนะครับในภารกิจต่างๆโดยเฉพาะสมาชิกในจังหวัดปทุมธานีที่ถือว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมนะครับเรามีฐานสมาชิกมากกว่า 3,000 องค์กรและขณะนี้เองโครงการสร้างเสริมสุขภาวะองค์การจังหวัดปทุมธานีกำลังจะรังสรรค์ผลงานที่จะเกิดขึ้นเร็ววันนี้ครับวันที่ 9 ถึง 19 พฤศจิกายน 55 ครับเราจะจัดงานรวมพลคน HR นะครับติดต่อผ่านรายการเก่งยกกำลัง3สถานีทุนมนุษย์นะครับ 0871382995 0856479490 ครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสครับวันนี้เราพาน้องไข่มุกมาด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าอยู่ในวัยซนครับเราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศต่างๆครับที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับว่าประเทศไทยนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับสังคมในอาเซียนอย่างไรครับ